สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูระบบCCTV หรือระบบของโทรทัศน์วงจรปิดนะครับ หรือเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า CCTV ก็คือ Closed Circuit TV Vision นะครับ เรามาเกริ่นกันนิดหนึ่งนะครับระบบตัวนี้ผมจะทำเป็น 2 ระบบรวมอยู่ใน ตัว riser เดียวกันนะครับก็คือ CCTV กับระบบคอมพิวเตอร์หรือระบบ Data นะครับพวกระบบแลนอะไรพวกนี้นะครับ เพราะเวลาเราดึงสายเนี่ยเราดึงสายชนิดเดียวกันคือ Cat 6แต่ว่าเวลาเราดึงมาหาตู้มันจะอยู่ไอตัวตู้ patch panel แต่ละชั้นแต่ละ ตำแหน่ง ซึ่งเรารวมกัน สมมุติว่า 5 ชั้นตั้งตู้ของ DR หมายถึงว่าชื่อตู้หนึ่งตู้ก็คือความยาวของสายเนี่ย ไม่เกิน100 เมตรนะครับเพราะว่าสาย Cat 6เนี่ยมันไม่เกิน100 เมตร ทีนี้แต่ละตู้นะครับที่เราดึงมาเอาสายตัว Cat 6ของวงจรปิดนะครับผมเรียกว่า CCTV TV TV ระบบ CCTV คือเป็นระบบวงจรปิดนะครับให้ง่าย แล้วก็เป็นระบบData หรือระบบคอมพิวเตอร์คือมาเข้าตู้เดียวกันนะครับเข้าตู้เดียวกันนี้แต่ว่าไอตัวเขาเรียกว่าสวิตช์หรือ access switch ตัวนี้มันคนละตัวกัน มันจะแยกแต่ตู้เนี่ย patch panel เพื่อไม่ให้ เสียงบในการซื้อตู้ นะครับเป็นตู้ rack นะครับ ซึ่งมัน เป็นระบบ CCTV อาจจะใช้ patch panel 1ตัวนะครับ แล้วก็ไอตัวเขาเรียกว่าตู้ที่เข้าหัว fiber optic หนึ่งชุดนะครับ ส่วนสาย คอมพิวเตอร์หรือสาย Data ก็เหมือนกัน แต่ว่าอยู่ในตู้เดียวกันได้นะครับอันนี้เรามาเกริ่นกันก่อนว่าระบบ CCTV ทำไมเขาเรียกว่าระบบ CCTV นะครับ มีกี่ชนิด คือระบบ CCTV แต่สมัยก่อนเนี่ยมันใช้เป็นอนาล็อกก่อนนะครับอนาล็อกก็คือจะใช้เป็นกล้องวงจรปิดแบบเขาเรียกว่าดึงสาย RG6 หรือสายทีวีสายโทรทัศน์บ้านเราที่เราเรียกกันนะครับทีนี้ เป็นระบบอนาล็อกพวกนี้มันเป็น เวลาเราดึงสายเนี่ยมันต้องดึงสาย power ไปจ่ายด้วยก็คือ 220 จาก 220 เนี่ยมันก็จะมีอะแดปเตอร์ แปลงเป็น 12 โวลต์ DC เพื่อที่จะไปเลี้ยงให้กับกล้องวงจรปิดตัวนี้ แต่นี้ผมก็จะไม่ พูดถึงอนาล็อกแล้วเพราะเขาเลิกใช้แล้ว ทีนี้เขามาใช้เป็น IP กล้อง IP นี้ก็คือมันจะเป็นระบบเขาเรียกว่าดิจิตอลนะครับ เป็นดิจิตอลก็คือภาพจะออกมาสวยงามกว่า แล้วก็ระบบดิจิตอลนี้มันทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างนะครับ ทีนี้เรามาดูความหมายก่อนนะครับของกล้องวงจรปิดก็ CCTV หรือกล้องโทรทัศน์วงจรปิดนะครับ CCTV ย่อมาจากอะไร ย่อมาจาก Closed Circuit TV Vision นะครับระบบกล้องโทรทัศน์ที่เขาเรียกว่า จับภาพเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็ส่งภาพเคลื่อนไหวที่จับได้นะครับไปบันทึกกับเครื่องบันทึกซึ่งเขาเรียกว่าเป็น DVR หรือ NVR DVR ก็ใช้กับพวกตู้อนาล็อกอะไรพวกนี้นะครับส่วน NVR ก็ใช้กับตู้ของใช้กับกล้อง IP นะครับซึ่งมันก็จะแยกนะครับซึ่งวงจรปิดในที่นี้หมายความว่า เป็นระบบที่ใช้ภายในนะครับที่ติดตั้งภายในหมายถึงภายในบ้านหรือภายในองค์กร ซึ่ง มันไม่ได้ติดตั้งเพื่อให้คนข้างนอกเข้ามาดูได้ ก็คือเป็นวงจรปิดคือให้เฉพาะคนในองค์กรหรือเฉพาะในบ้านเราดูนะครับเขาเรียกว่าเป็น กล้องวงจรปิดนะครับ ซึ่ง มันไม่ได้เชื่อมต่อออกไปสู่เครือข่ายภายนอกแต่ กล้อง IP นะณปัจจุบันนี้ก็คือเป็นวงจรปิดนี่มันสามารถเชื่อมเครือข่ายออกภายนอกได้ แต่ว่าภายนอกนั้นหมายถึงว่าคนข้างนอกไม่สามารถดูได้ เจ้าของสามารถดูได้ เช่น ติดตั้งไว้เพื่อบางทีเขามีกิจการที่ไกลๆ จะดูผ่านมือถือหรือไม่ต้องเดินไกล แล้วก็สามารถดูผ่านมือถือได้ว่าที่เราทำกิจการไว้ต่างจังหวัดอะไรพวกนี้เราก็สามารถเข้าไปดู ในมือถือได้ นั่นคือเป็นระบบกล้องของ IP Camera หรือใช้ระบบ Network เข้าไปนะครับอย่างนี้มันทันสมัยทีนี้กล้องมันมีประสิทธิภาพเยอะนะครับ หรือกล้องบางชนิดไม่ต้องดึงสายใช้ระบบ Wireless หรืออะไรพวกนี้นะไอ Wi-Fi นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ทีนี้เรามาดู riser นะครับ ผมจะขยาย ตัวนี้ก่อนนะครับว่า มันมีอะไรบ้างนะครับ ขยายตั้งแต่ตัวเขาเรียกว่าตู้ก่อนก็ได้นะครับ ตู้ที่วาง ที่เราดึงสายมานะครับ riser แต่ละตัว นะครับ คือ แต่ละตู้ตัวนี้นะครับ มันไม่เกิน100 เมตร จากตู้ตัวนี้มันก็จะเป็นสาย fiber optic เข้ามาหาตัว ในห้อง control room นะครับ ทีนี้เรามาดูว่า แต่ละตัวตู้นะครับ ผมขยายตรงนี้มาก่อนนะครับ ถ้าเราสังเกตดูถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ อันนี้คือเป็นกล้องวงจรปิดนะครับ ดึงมาหาตู้DR นะครับ ก็คือเป็นตู้พักแต่ละจุดว่าสายที่เราดึงมาแต่ละชั้นมารวมกันที่จุดนี้ไม่เกิน100 เมตรนะครับในนี้พอเกิน100 เมตรปั๊บตรงนี้ก็จะเป็นสายเป็นพวก สาย fiber optic นะครับ เพราะว่าสาย fiber optic มันดึงได้เกินกว่า100 เมตรนะครับ เป็นสัญญาณ ที่สามารถส่งเข้ามาหาตู้เขาเรียกว่าตู้ center ตัวนี้ ตู้ NVR นะครับหรือตู้ DRC นะครับ เป็นตู้ที่ จากแต่ละจุดเข้ามารวมอยู่จุดณจุดนี้ก่อนนะครับ จากจุดตู้ NVR ก็จะมาเข้าเป็นมอนิเตอร์คอมพิวเตอร์นะครับ เพราะในคอมพิวเตอร์นี้เขาก็จะมีตัว setup ตั้งโปรแกรม IP เท่าไหร่ เพราะ IP แต่ละตัวนี่ก็ระบุได้นะครับ IP 01 02 03 03มีกี่ตัว แล้วก็ระบุชื่อได้ว่าไอ้01นี้มันอยู่ชั้นไหนชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 หรือระบุห้องอะไรพวกนี้มันระบุได้หมดนะครับ ว่าตู้ตัวไหนที่มันสามารถจับเวลาเกิด เหตุการณ์ที่เราอยากจะ เข้าไปดูย้อนหลังสมมุติว่าชั้น2อย่างเงี้ยเกิดเหตุการณ์ลักขโมยกันเกิดขึ้นเขาต้องการเข้าไปดูเขาก็เข้าไปดูในตู้ใน IP ของชั้น 2 ที่ตำแหน่งที่เกิดเหตุก็เข้าไปดูย้อนหลังได้ครับเพราะว่าระบบของวงจรปิดเขาติดตั้งเพื่ออะไรครับเพื่อเหตุการณ์เนี้ยครับเกิดอะไรขึ้นมาเราสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับเพื่อเป็นหลักฐานนำไปแจ้งความหรือ ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับนั่นคือประโยชน์ของมันนะครับทีนี้เรามาดูว่าโอเค ระบบของ CCTV หรือวงจรปิดมันก็จะมาเข้ารวมกับระบบคอมพิวเตอร์ตัวนี้นะครับ ที่ผมเขียนว่า C นะครับคือจุดสมมุติว่าในโรงแรมก็แล้วกันนะครับในโรงแรมเนี่ยแต่ละห้องนะครับแต่ละห้องเดี๋ยวผมเขาขยายให้ดูว่าแต่ละห้องของในโรงแรม ถ้าผมขยายออกมาดู นะครับ มันจะมี จุดที่สามารถ แต่ละห้องนั่งทำงานอยู่ตรงนี้ได้แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็อยู่นะไปจ่ายให้กับทีวีเพราะทีวีพวกนี้มันใช้ smart ก็คือใช้ระบบอินเทอร์เน็ตดูในทีวีได้นั้นเราก็ดึงไป2เส้นนะครับก็คือไปจ่ายทีวีเส้นหนึ่งแล้วก็มาจ่าย กับตำแหน่งปลั๊กของ Data คือปลั๊กแลนที่เราจะใช้กับคอมพิวเตอร์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ดึงปั๊บก็มาพักตัว DR ตัวนี้นะครับก็คือจุดพักของตู้ เขาเรียก patch panel ตู้ patch panel เดี๋ยวผมก็จะให้ดูว่าตู้มันจะเป็นแบบไหนนะครับตู้ patch panel มันก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้อันนี้คือตู้ patch panel ที่ ติดกับผนังนะครับ ซึ่งมันก็จะมีตัวสวิตช์ตัวเข้าหัว fiber optic นะครับแล้วก็มีตัว patch panel ไว้สำหรับเข้าสายนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูแต่ละชุดอีกทีหนึ่งนะครับว่าตู้โอเคตู้ patch panel คือตู้ประมาณนี้ที่ติดกับผนังนะครับคือสายก็คือตู้ patch panel ก็คือตู้ตัวนี้ตู้ที่ติดอยู่นะครับสายเข้ามาก็คือมาเข้าหาตู้นะครับจากหาตู้เสร็จแล้ว <coughs> มันก็จะมา ตัวนี้นะครับตัวนี้ที่ตัว ที่ก็จะเข้าหัว fiber optic นะครับซึ่งมันจะอยู่ ในตู้ของ patch panel นะครับ ของแต่ละ จุดที่เราตั้งไว้ที่เราดึงสายรวมแล้วจากตัว patch panel ตัวนี้ก็ดึงสาย fiber optic มาหาตัว center นะครับ มาหาตัว center ตัวนี้นะครับ มาตัว center คือตัวนี้นะครับและสัญญาณที่ลิงก์มาคือสายเป็นสาย fiber optic นะครับส่วนสายคอมพิวเตอร์ที่อธิบายไปเมื่อกี้ก็เหมือนกันดึงมาหาแต่ละชั้นมารวมกันอยู่ที่ตู้ patch panel นะครับแต่ละจุดนะครับ CCTV เหมือนกันแต่ว่า ตู้ของพวกนี้นะครับมันก็จะ ผม จะขยายให้ดูตู้แต่ละชั้นตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะมีก็ตัวนี้ patch panel นะครับก็ สายที่มาจาก fiber optic นะครับตัวนี้ก็คือเป็นตู้ patch panel ที่เราติดอยู่ข้าง แต่ละจุดนะครับมันประกอบอะไรบ้างในตู้นะครับก็ประกอบด้วยตัว ที่เข้าสายของ fiber optic ก็คือตัวที่ผมให้ดูเมื่อกี้ ก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็ประกอบด้วยอะไรบ้างอันนี้คือ Data Switch ก็คือเป็นของคอมพิวเตอร์ที่เขียนว่า C นะครับ ก็คือ ตัว patch panel ของตัวนี้นะครับ ส่วน CCTV นะครับ CCTV Access Switch ก็คือมันเป็นใช้แบบ PoE นะครับ เป็น ตัว Access Switch แบบ PoE นะผมจะให้ดูว่าแบบ PoE มันเป็นแบบไหนนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่ง PoE นี้เป็นเฉพาะที่จะใช้กับไอตัวกล้อง CCTV ที่จะเป็นระบบ IP นะครับ มันก็จะใช้แบบสวิตช์แบบนี้นะครับ ถ้าระบบ IP ของกล้องวงจรปิด มันเป็นระบบอย่างอื่น มันจะไม่สามารถที่จะเข้ากับ ตัวสวิตช์ตัวนี้ แบบระบบ PoE ได้ แต่ถ้าสมมุติว่า มันเข้าไม่ได้ มันก็จะมีอุปกรณ์เขาเรียกว่าเป็นตัวอะไรอะ เป็นตัวเหมือนอะแดปเตอร์นะครับ ตัวแปลงสัญญาณ ซึ่งก็สามารถมาดัดแปลงเข้ากับไอตัวสวิตช์ตัวนี้ของ PoE ของสวิตช์ได้นะครับ อันนี้คือที่จะใช้กับพวก CCTV เป็นระบบดิจิตอลก็คือเป็นระบบ IP นะก็จะใช้ตัวนี้ ซึ่งมันก็อยู่ในตู้ของ patch panel เพราะฉะนั้นแต่ละตัวนะครับ มันจะใช้ ก็เรียกว่า ตัว สวิตช์ต่างชนิดกันของ Data ก็ใช้สวิตช์อีกสวิตช์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยหน้าตามันก็คล้ายๆกัน แต่ว่า ระบบการทำงานเนี่ยมันจะ รองรับของ ก็เรียกว่า ระบบ CCTV กับระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยคนละอย่างกัน แต่มันสามารถอยู่ในตู้นี้เดียวกัน เพราะว่าตู้ของไอตัว patch panel เนี่ยมันมีหลายช่องให้เสียบนะครับตัว patch panel มันจะเป็นหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ patch panel นะครับ ตัวอย่างนี้ก็เรียกว่า patch panel patch panel ก็มี เท่าไหร่บ้างนะครับ ก็มีเขาเรียกว่า มีตั้งแต่เท่าไหร่อ่ะ12 24อะไรเงี้ยครับมันจะมีหมดนะครับอันนี้24 port นะครับอันนี้48มี48 port 48ก็คือเบิ้ลกัน2อัน ถ้าอันเดียวนี่คือ24นะครับ12มีก็คือมี24นะครับเป็น24 port อันนี้ด้านหลังที่จะเข้าสายนะครับ ด้านหลังที่จะเข้าสายตัว patch panel ก็มันก็อยู่ประมาณ นี่นะครับ patch panel ด้านหลังก็มันจะมีสีให้เข้าอยู่เพราะนั้นสีแต่ละ สายที่เราดึงก็คือเป็นสาย Cat 6เนี่ยมันจะมีโค้ดสีอยู่แล้วถ้าเพื่อนๆเคยเห็นก็จะมีสีเหลืองคาดขาว สีน้ำเงินคาดขาวเราก็จะเข้าตามนี้นะครับ คือ patch panel นี่คือด้านหลังการเข้าสายนะครับ มันก็อยู่ประมาณนี้ทีนี้ มันจะมีอะไรบ้างทีนี้นะมี ของทีวีมีของ Data ตัวนี้ถ้าสมมุติว่าเขาไม่มีระบบเขาเรียกว่าโรงแรมหรืออพาร์ตเมนต์บางอพาร์ตเมนต์เขาไม่มีระบบ generator ก็คือไฟ จ่ายเป็นระบบไฟจาก gen หรือไฟ E เขาเรียกไฟจากตู้ E ถ้าสมมุติไฟจากตู้ E ก็ไม่มี UPS ตัวนี้ก็คือจ่ายจากแผง E LP ได้ก็คือแผงที่รับมาจากเครื่อง gen นะครับ อันนี้ก็คือจะใช้งานตลอด แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่อพาร์ตเมนต์ก็ไม่มี generator นั้นก็ต้องสร้างเป็น UPS ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะมาจ่ายอันนี้อยู่ตลอดเวลา เพื่อจ่ายให้ตัวตู้ patch panel เพื่อ เลี้ยงพวกนี้อยู่ใช้งานได้ตลอดเวลาเวลาไฟดับกล้องก็จะได้ทำงานได้และบันทึกได้นะครับ อันนั้นคือระบบอันนี้ <coughs> แต่ละ patch panel นี่ซึ่งถ้าดูจากรายละเอียดเนี่ยเขาก็บอกเลยนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตู้ที่ 1 เหมือน DRC DRC ก็คือตัวนี้ตัวรวบรวมสายทั้งหมดจากทุกชั้นมา DRC ก็ประกอบด้วยอะไรบ้างเขาก็จะเห็นไหม 42U 19 นิ้ว Standard Rack อะไรพวกนี้ก็จะมีบอกรายละเอียด ถ้าผู้ออกแบบก็ออกแบบมาก็จะบอกรายละเอียดเลยว่า เท่าไหร่ อันนี้สมมติว่า มีอยู่ทั้งหมดของเราถ้าดูจากในภาพตัวนี้นะครับ ถ้าดูในภาพนี้มีทั้งหมด 3 จุด เพราะนั้นถ้ามีตรงนี้ 3 จุด ตรงนี้ไม่ใช่ 11 ก็นี้อาจเหลือ 3 ก็คือ 3 เส้นจาก fiber optic fiber optic พวกนี้เวลาดึงมาสายขนาดเท่าไหร่ อันนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็น ก็คือนี้ 6 คอ 6 คอ ก็คือ 2 คอนี่ก็ใช้ให้กับ Data ก็คือระบบคอมพิวเตอร์ที่เป็นระบบแลนนะครับหนึ่งชุด แล้วก็เป็นระบบ CCTV 1 ชุด ส่วนอีก 2 เส้นนั้นเป็น spare ไป เพราะฉะนั้นไอตัวสาย fiber optic นะครับหน้าตามันก็จะมี fiber optic มันก็จะมีบอกเลยนะครับว่าขนาดมีจำนวนลาย 4 คอ 6 คอ 12 คอ 24 คอ แล้วเราจะใช้นะครับ อันนี้สาย fiber optic เราก็ต้องเลือกใช้ ให้ดีนะครับว่า บางคนเนี่ยดึงจากข้างนอกนะครับเข้าข้างในก็ใช้สาย outdoor indoor อันนี้คือใช้ทั้งข้างนอกและข้างในนะครับ ก็หรือสายที่ใช้ชนิดที่ฝังดิน ซึ่งเราก็ต้องเลือกใช้ดีมาจากใต้ดิน เราก็ต้องใช้สายเฉพาะนั้นก็มีสาย fiber optic มีหลายชนิดมาก เราสามารถเลือกใช้ได้นะครับ ว่าสายไหนใช้กับส่วนไหนนะครับ ที่เราจะดึงจากข้างนอก ถ้าเราดึงมามุดดินมา เราก็ใช้สายอีกชนิดหนึ่ง ถ้าเรา เป็นธรรมดากลางอากาศก็จะใช้สายเป็น drop wire ก็คือมีสลิงอยู่ กับติดกับสาย fiber optic เพื่อให้สำหรับรั้งสายตึงได้ อันนี้คือเป็นระบบของ CCTV นะครับ ทีนี้ <coughs> ระบบ CCTV นะครับ ตามที่เรา ออกแบบตามที่ผู้ออกแบบก็ออกแบบมาคือเป็นพวกนี้ ทุกวันนี้ก็ใช้เป็นระบบ IP หมดนะครับเป็นกล้องระบบ IP หมดนะครับเป็นดิจิตอลระบบ IP อนาล็อกนี่ก็จะไม่ใช้ระบบ IP ก็คือดึงสาย Cat 6สาย Cat 6ก็เราไม่ต้องดึง power ไปนะครับเพราะว่ามันมีสาย power มี power อยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับเป็นระบบเหมือนผมบอกเมื่อกี้ PoE นะครับ IP พวกนี้มันจะเป็น สามารถจ่ายไฟไปเลี้ยงกล้องได้เลยไม่ต้องมีอะแดปเตอร์นะครับมันก็ไม่ต้องสิ้นเปลืองนะครับมันสะดวกมากขึ้นและอีกอย่างหนึ่งเป็นกล้อง IP พวกนี้นะเราสามารถ ใช้เป็นไม่ต้องดึงสายก็ได้ถ้าเรา ใช้เป็น Wi-Fi นะครับแต่ว่ามันอาจจะแพงหน่อยอะไรพวกนี้นะครับซึ่งระบบ จากตัวนี้นะครับมันมีอะไรบ้างนะครับลงเสร็จแล้วก็มาผ่านตัวนี้ตัว NVR ตัวนี้ก็คือตัวที่เขาเรียกว่า บันทึกภาพของระบบ IP ระบบดิจิตอลนะครับจากดิจิตอลเข้ามาหามอนิเตอร์ครับมอนิเตอร์นี้เราสามารถแชร์ไปหา จุดอื่นได้อีกนะครับนอกจากห้อง control room ห้อง control room เนี่ยตัวเนี้ยเราสามารถ เข้าไปดูข้อมูลย้อนหลังอะไรได้หมดแต่ว่าส่วนอีก2ตัวเนี่ยที่ถ้าสมมุติว่าไปอยู่ที่ตำแหน่งที่ front หรือที่ยามหรืออะไรแล้วแต่นี่คือให้ดูได้อย่างเดียวนะครับดูได้อย่างเดียวว่ากล้องมันมีกี่ตัวก็จะมีพวกสกรีนเล็กๆตามจำนวนกล้องที่เรา วางไว้นะครับนี่คือเป็นระบบทีวีทีนี้มีตัวหนึ่งของ ที่ผม เขียนไว้ตรงนี้มันสมมุติว่าอพาร์ตเมนต์โรงแรมเนี่ยมันจะมีลิฟต์ในลิฟต์ส่วนนี้นะครับในลิฟต์ส่วนนี้นะครับถ้าเราดูนะครับลิฟต์ส่วนนี้เนี่ยสายที่ลงมาจากลิฟต์ตรงนี้เป็นสายของลิฟต์สายที่เรามาจากตัว ตู้พักสายนะครับหรือตัว ตู้ patch panel เนี่ยครับมันก็จะไปจ่ออยู่ที่ตำแหน่งหลังลิฟต์เนี่ยห้องเครื่องลิฟต์เนี่ยมันก็จะมีเป็นห้องเครื่องลิฟต์เป็นตู้ control เพราะฉะนั้นสายที่เราออกจากตัวนี้มาเนี่ยเราก็มาจ่ายแค่นี้ส่วนสายที่ลงมาตัวจากลิฟต์ตัวนี้มันเป็นสายของลิฟต์ซึ่งเป็นสายระบบพิเศษสามารถยืดหยุ่นได้ อันนี้คือสมมุติว่าในลิฟต์มันมีกล้องวงจรปิดเราให้ดึงสายไปจ่ายให้ตรงที่ตู้ control ของลิฟต์อย่างเดียวนอกนั้นส่วนตรงนี้เป็นของลิฟต์นี่ลิฟต์เขาจะ support นะครับเพราะว่าเป็นสายชนิดพิเศษที่สามารถยืดหยุ่นเพราะ ลิฟต์ตัวนี้มันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงสายก็จะเป็นชนิดพิเศษของเขานะครับนั่นคือถ้าในทุกวันนี้นะ ในลิฟต์ขนส่งของโรงแรมอะไรพวกนี้มันจะมีกล้องวงจรปิดหมดนะครับถ้าเราจะดึงไปจ่ายให้ลิฟต์ก็ดึงประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้น สมมติว่าโรงแรมที่ผมทำไว้ หรืออพาร์ตเมนต์ที่ผมออกแบบคร่าวๆเป็นตัวอย่างให้ดูมีตู้พักอยู่3จุดนะครับ3จุดดังนั้นสาย fiber optic ที่จะวิ่งมาเป็นสาย6คอก็มีทั้งหมด3เส้นที่มาหา NVR ตัวนี้นะครับ ก็ tap มาทั้งหมด3เส้นนะครับแล้วก็มาตั้ง rack เป็น center อีกทีหนึ่งจาก center ก็มาจอยหากับ คอมพิวเตอร์นะครับคอมพิวเตอร์ที่มี ต้องโปรแกรมนะครับโปรแกรมของไอตัว IP ของกล้องตรงนี้ทุกตัวนะครับตั้งชื่อให้มันนะครับแล้วก็มีโปรแกรมว่าบันทึกกี่เฟรมต่อวินาทีความชัดเจนเท่าไหร่อะไรพวกเท่าไหร่พวกนี้ ตู้ กล้องวงจร IP พวกนี้มันสามารถ set up ได้หมดว่า บันทึกภาพกี่เฟรมต่อวินาทีรายละเอียดเท่าไหร่ให้ชัดเจนอะไรเท่าไหร่มันคือสามารถ set up ได้หมดนั้นมันทันสมัยมากขึ้นนะครับแต่ว่ามันอาจจะยากมากขึ้นนะครับแต่ส่วนพวกนี้ระบบพวกนี้ก็เหมือนกับเคยบอกถ้าเราซื้อระบบของเขาเราเนี่ยผู้รับเหมาเป็นผู้ติดตั้งเนี่ยเราแค่ดึงสายไปให้เขานะครับดึงสายติดกล้องอะไรส่วน set up พวกนี้เนี่ยเจ้าของที่เราไปซื้อเขา สมมติว่าไปซื้อเราเป็นลูกค้าเขาเขาก็ต้องมา set up ให้เรามาโปรแกรมให้เราทั้งหมดตามที่ เรา ตามที่ owner ที่เราไปรับงาน owner มาว่าต้องมีวงจรปิดเท่านี้เท่านี้ แต่ละกล้องวงจรปิดมีสามารถเข้าไปดูอะไรยังไงก็มาบอกไอ้ตัวคนที่ตั้งโปรแกรมเขาก็จะมา set up อะไรรายละเอียดต่างๆพวกนี้ได้หมดนะครับซึ่งมันจะ <coughs> สะดวกมากขึ้นนะครับแล้วก็ภาพที่ได้พวกนี้จะชัดเจนนะครับ <coughs> ทีนี้ก็จะเป็นไอ้นี้ผมก็ให้ดูคร่าวๆนะครับ อันนี้คือการเดินสายของแต่ละห้องผมก็เอา <coughs> ตัวอย่างฮะกล้องวงจรปิดก็ จะ ดึงสายมารวมกันส่วนในตัวนี้เป็น คอมพิวเตอร์นะครับเป็นสายแลนคอมพิวเตอร์แต่ละห้องห้องละมี2จุดมันก็ดึงมารวมกันเหมือนผมอธิบายเมื่อกี้แต่ละจุดตรงนี้แยกออกมา ก็มีอะไรบ้างแต่ละจุดพักของตู้ patch panel ก็แต่จะมีรายละเอียดซึ่งเขาก็จะบอกให้หมดแล้วนะครับอันนี้คือในกรณีที่ว่าสองระบบรวมกันอยู่ใน patch panel อยู่ในตู้ patch panel เดียวกันคือระบบ CCTV กับระบบ Data หรือระบบตัวคอมพิวเตอร์สายแลนนั่นแหละครับที่ไปจ่ายให้คอมพิวเตอร์มันสามารถรวมอยู่ด้วยกันแต่ว่า สายที่เราดึงไป patch panel ไอตัวสวิตช์แต่ละ สวิตช์มันจะแยก ของใครของมันระบบใครระบบมันนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้รายละเอียดอะไรพวกนี้ซึ่งผู้ออกแบบเขาก็จะกำหนดให้หมดแล้วว่าแต่ละชื่อตู้เนี่ยอย่างเงี้ย DR1 ก็คือจุดที่1นี่จุดที่2จุดที่3ของตู้ rack นะครับมันจะใช้ ตัว patch panel ขนาดเท่าไหร่อะไรรายละเอียดพวกเนี้ยเขาก็จะบอกไว้ให้หมดนะครับ IP CCTV เนี่ยก็คือ เป็นระบบกล้องวงจรปิดที่ใช้แบบเขาเรียกว่าเชื่อมต่อเข้ากับระบบเครือข่าย ได้นะครับในองค์กรนะครับก็เหมือนผมอธิบายเมื่อกี้ก็คือพอเข้าเครือข่ายเราอยู่ที่ไหนเราก็สามารถมอนิเตอร์หมายถึงว่าดูผ่านมือถือได้ซึ่งมันจะทันสมัยนะครับ ทันสมัยกว่าอนาล็อกที่เราใช้เป็นสายแต่ก่อนก็คือ RG นะครับแล้วก็ดึงสาย 220 แล้วก็มีอะแดปเตอร์ที่จะแปลงไฟ 220 เป็น 12 โวลต์เพื่อจะเสียบไปเลี้ยง ตัวกล้องนะครับ อยู่ตรงไหนก็เราก็ต้องดึงหมดอันนั้นจะต้องดึงสาย power ไปจ่ายให้ทุกจุดนะครับซึ่งมันจะ ยุ่งยากเพราะว่าต้องเดินไปทั้ง2ระบบก็คือ power เส้นหนึ่งแล้วก็สาย RG6 เส้นหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้คือทันสมัยมากขึ้นใช้เป็นระบบสายแลนครับเป็นสาย Cat 6ดึง ไปตามจุดแค่เส้นเดียวก็ใช้ได้หมดนะครับนี่คือเป็นระบบ กล้อง วงจรปิดหรือ CCTV หรือเขาเรียกระบบโทรทัศน์วงจรปิดนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับอธิบายคร่าวๆนะครับจริงๆระบบ CCTV เนี่ยมันมีตัวเขาเรียกว่า สามารถเอาตัว หลายๆระบบ มาทำให้ ภาพ ดีขึ้นอาจจะมีตัวเขาเรียกว่า ตัว ขยายสัญญาณ ตัวกันสั่นตัวอะไรพวกนี้ถ้าเป็นระบบใหญ่ๆนะครับมันก็สามารถเข้ามา แทรกเพื่อทำให้ภาพมันดีขึ้นบางทีภาพแต่ละจุดเนี่ยมันเกิดการสั่นเกิดการอะไรรถวิ่งแล้วดูไม่ดีแล้วมันจะมีระบบปล่อยตัวพวกนี้อาจจะเข้ามาช่วยนะจะทำให้ภาพมันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะอันนั้นคือมันก็จะเข้ามาเสริมเข้าไปอีกนะครับให้แต่ว่าพอเข้ามาเสริมไปอีกก็คือระบบมันก็จะแพงขึ้นเพราะจะมีระบบพวกนี้มันมาเข้ามาเขาเรียกว่าทำให้ระบบมันดีขึ้นนั้นระบบก็ จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นแล้วแต่ องค์ ก็เรียกว่าองค์กรที่เราไปติดตั้งแล้วแต่สถานที่ที่เราไปติดตั้งที่เขาว่าจ้างเราว่า จะทำแบบไหนระบบ พอใช้ได้หรือระบบที่ดีเลิศหรือระบบกลางๆก็ตามที่ owner เขาต้องการและผู้ออกแบบก็ไปดีไซน์มาพอดีไซน์เสร็จแล้วก็ผู้รับเหมาก็ทำตามที่ผู้ออกแบบก็ดีไซน์ตามนี้ก็อยู่ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นระบบ ไดอะแกรมของ <coughs> แนวตั้งของระบบกล้องวงจรปิดหรือ CCTV หรือเป็นชื่อภาษาอังกฤษก็คือ ก็เรียกว่า Closed Circuit Television นะครับเป็นชื่อเต็มของมันนะครับฉะนั้นคลิปนี้ผมก็อธิบายพอเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้รับฟัง ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ